ก่อนอื่นเนาะเราก็จะมาโขลกพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำแบบ นี่แหละผัดกะเพราแบบพริกตำนะคะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีใบกะเพรา
มีนี่เลยค่ะ ไข่เยี่ยวม้าค่ะทุกคน ก็จะมาดูวิธีการทำเนาะว่ามีวัสดุ อุปกรณ์อะไรบ้างนะ ที่แบบว่าเราจะต้องทำเนาะวันนี้นะเราก็จะใส่ไข่ ไข่เยี่ยวม้านะทุกคนเนาะ คือนานๆอยากจะค่ะ
ทีนึงเนาะทุกคน
เราก็จะมาแกะไข่เยี่ยวม้าก่อนนะคะ แล้วก็หั่นพริกนะคะทุกคน จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะ เราก็ทำอาหารไม่เก่งหรอกนะ แต่ก็อยากทำค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะ เราก็จะมาหั่นพริกค่ะ ทำกะเพราไข่ นะเยี่ยวม้านะ <laughs> เออ เปิดศักราชใหม่ในการทำอาหารนะคะ นี่คือหั่นทำเพื่อให้สวยงามและทุกอย่างเราก็แบบ เตรียมไว้หมดละ พริกนี่คือหั่นสองเม็ดก็พอค่ะ นี่เราก็จะมาปอกไข่นะคะ ปอกไข่ไม่รู้ว่าหนึ่งใบเนี่ยจะ จริงๆที่เขาทำขายนะ เขาก็จะมีการชุบนะ ชุบ ชุบแป้งค่ะ แล้วก็นำไปทอดก่อนนะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ไข่นะ โอ้ เป็นลักษณะไหนเนาะ <laughs> จะเป็นอย่างไรไข่ของเราเนี่ย เออ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย เออเนี่ย เป็น เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวุ้นๆนะคะทุกคน เจอแล้วแล้วจะไม่เละเหรอ จะมีวิธีการไหนที่แบบว่า อืม <laughs> เอา สงสัยจะไม่สำเร็จแน่ๆของเราเนาะ เดี๋ยว ดูดูใบนี้ก่อน นี้โอเคนะ
ปอกต่อปอกต่อ
ลูกนี้ก็ดูจะโอเคหน่อยนะคะทุกคน ไม่ได้ทำง่ายเลยนะ สูตรเด็ดนะคะกะเพราไข่เยี่ยวม้าจริงๆก็อร่อยนะเป็นอาหารที่อร่อยมากๆนะคะทุกคน แต่เราทำทานเองเนาะเราก็ไม่ต้องทำแบบให้ถูกกรรมวิธีอะไรมากมายค่ะ ก็คือนี่แหละเราก็จะทำตามสูตรแบบ แบบง่ายๆของเรานี่แหละค่ะโอเคโอเค แฉงแฉงแฉง นี่เลย นี่เลยค่ะได้ละ ลูกนี้สวยมากนะลูกนี้สวยมากนะคะไข่ ไข่เยี่ยวม้านะ อ่ะ ลูกนี้ต้องใช้วิธีนี้ค่ะทุกคนเนาะ <laughs> ลูกนี้สงสัยจะไม่ได้แบบสวยเท่าไหร่ค่ะ <laughs> เละค่ะลูกนี้เละมากค่ะทุกคน เอาแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่ได้ <laughs> ต่อไปนะคะก็จะมา มาโขลกพริกค่ะทุกคนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาโขลกพริกค่ะ วันนี้เราก็จะทำเมนู กะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะทุกคนค่ะ มาดูเนาะขั้นตอนการตำพริกของเรานะ มาเลยค่ะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะในที่สุดเนาะพริกของเราก็ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะไปผัดกะเพราก็จะเทน้ำมันเนาะ
คนคะ
เออเอาน้ำมันลงไปก่อนนะคะวิธีการทำผัดกะเพราของเรานะคะไข่เนาะเอาไข่ลงไปก่อนค่ะ เราก็จะมาทอดไข่ก่อนนะคะมา ทอดให้ไข่แบบไม่ต้องแตกนะคะเพื่อนๆเออ นี่เลย อ่ะ ทอดไข่ ทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนนะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็จะมีเนื้อหมู ค่ะพริกที่เราโขลกแล้วนะคะก็ไม่ต้องละเอียดมากค่ะเพื่อนๆยอดกะเพรา แล้วก็นี่เลยจ้ะ พริกหั่นซอยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะ ร่วนหมูก่อนนะคะ เอาหมูลงมาผัดก่อนเลย นี่เลยจากขั้นตอนแรกของเรานะจ๊ะทุกคน ให้หมูสุกก่อนนะคะ มีไข่เยี่ยวม้าเราก็นำไปทอดก่อนนะคะ หมูเริ่มสุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาเอาพริกลงไปเลยนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ อ่า เอาพริกลงไป ปรุงรส ด้วยซีอิ๊วขาว นี่เลย ให้เข้ากันนะคะ ผัดกะเพราของเรา คนให้เข้ากันนะคะ เราไข่เยี่ยวม้าจะหั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้นะคะ ก็เอาใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย สุกแล้วค่ะ หลังจากที่เราจะนะคะ หลังจากที่สุกแล้วเนอะทุกคนผัดกะเพราเราก็จะใส่ใบกะเพราจ้ะ ใส่ใบกะเพรา เพราะว่าเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้านะทุกคน จริงๆกะเพราเนี่ยจะต้องเอาไปทอดค่ะ แต่เนื่องด้วยว่าเราทำทานเองค่ะเพื่อนๆ นี่แหละ ทำง่ายๆนะคะ ก็ไม่ยากอะไร ก็ทำได้ นี่แหละ ก็จะได้เป็นผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักได้เลยนะคะทุกคนคะ กะเพราของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ ได้กะเพราไข่เยี่ยวม้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย พร้อมตักเสิร์ฟนะคะทุกคน วันนี้นะมาทานผัดกะเพราด้วยกันจ้ะ ไข่เยี่ยวม้าก็ไม่ต้องแบบ หั่นนะคะ ทุกคนก็ผัดเป็นเป็นฟองเลยนะ เป็นใบเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบ ค่ะ กลมกลืนนะคะ ทุกคนกลมกลืนนะ กลมกลืนแล้วก็ สวยงามมากๆ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะกะเพราไข่เยี่ยวม้าของเราจ้าเพื่อนๆเมนู อาหารจาน จานด่วนแล้วก็เป็นอาหารที่ทำทานเองได้ค่ะ นี่เลยนะคะก็เป็นเมนูแบบสำเร็จรูปทำได้ถ้าเราอยากทำนะทุกคนเป็นเมนูที่ทำไม่ยากค่ะทุกคนก็ทำได้เนาะทำตามใจที่เราแบบต้องการนะ ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรเสมอไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ